สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันอีกรอบจ้ะพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะจ้ะ เลิกงานมาฮอดบ้านแล้วเรียบร้อยเลยสิมาเฮ็ดคลิปอีกแค่คลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง หิมะลงเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้ยายโดนัทถ่ายคลิปอยู่ในบ้านเนาะจ้ะ ถ่ายอยู่ซื่อหน้าต่างจ้ะพี่น้อง มันก็เริ่มติดผ้าม่านสีแดงแล้วจ้ะพี่น้อง ใกล้สิฮอดคริสต์มาสแล้ว ยายโดนัทก็เอาผ้าม่านมาเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็นสีแดงเนาะจ้ะ สิมืดๆแน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหิมะตก ตกแฮงฟ้ามืดเนาะจ้ะ แสงก็สิบ่ค่อยหลาย ตอนนี้ก็ดังไฟฟิงพี่น้อง นี่ในบ้านยายโดนัทจ้ะ กำลังดังไฟฟิง ก่อไฟฟิงในบ้านเนาะจ้ะ ก็ รออาทิตย์หน้าจ้ะพี่น้องจั่งสิเอาต้นคริสต์มาส ขึ้นมา ตั้งมาประดับประดาเนาะจ้ะ เริ่มตกแต่งบ้านเริ่ม เฮ็ดให้บ้านสวยงาม มื้อวันคริสต์มาสเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องข้างนอก ลงหมดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย โพดโพ เทิงหลังคา ฟ้าปิดเลยพี่น้องมื้อนี้ ลงบ่แฮงแต่ลงหมดมื้อมันก็เลยหลายเนาะจ้ะสะสม ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ FC ที่เข้ามา ติดตามยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้อง นอกจากคำว่าขอบคุณยายโดนัทกะ บ่ฮู้จักว่าสิ มีหยังให้ FC เนาะจ้ะ อีกอย่างหนึ่งเป็นจั่งใดเนาะ FC มีไผโศกหมานบ่เนาะมื้อนี้ยายโดนัทถืกกินจ้ะพี่น้อง งวดก่อนถืก งวดนี้ถืกกิน ซื้อ 083 ออก 093 เบิด ปานฟ้าผ่าแล้ง FC โศกหมานกันบ่น้อจ้ะ ไผโศกหมาน คอมเมนต์มาคุยกับยายโดนัทได้เด้อจ้ะ คอมเมนต์มาเว้าให้ฟังแหน่ บ่เป็นหยังจ้ะ เฮาถืกมั่งจะมือกินมั่ง งวดหน้าเอาใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง ซื้อ 19 ออก 14 โอ้ ทนายเนาะ ซื้อ 19 ออก 14 ยังว่าไกลกันอยู่ 083 นี่ติ แต้มเดียว แต้มเดียวตรงกลาง งวดหน้าเอาใหม่จ้ะพี่น้อง คิดซะว่าซอยรัฐบาล <laughs> ปลอบใจเจ้าของ <laughs> ตอนนี้ยายโดนัทก็นั่งอยู่หน้าต่างนะจ๊ะ นั่งอยู่ซื่อต่างโซฟาจ้ะ เบิ่งหิมะตก ก็เลย เฮ็ดคลิป คุยกับ FC จักหน่อยเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะ ไอ้เลยโรงไฟฟ้าไปนะ เป็นภูเขาสูงนะจ้ะ เหลียวบ่เห็นภูเขาเลย เพิ่นน่ะ เห็นพอมุมๆหน่อยๆเนี่ย ลงคักลงแหน่ มื้ออื่นแฮ่งสิลงหลายกว่ามื้อนี้อีก บ่เห็นฟ้าเลยพี่น้องเบิ่ง อย่าว่าแต่ฟ้าเถาะ ขนาดภูเขายังบ่อยากเห็นเลยนะ เห็นพอมุมๆนี่ ช่วงนี้พ้อกับยายโดนัทก็สิเกี่ยวกับหิมะเด้อจ้ะ แต่ละคลิปนี่เนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ประเทศนอร์เวย์ก็สิขาวโพลนไปด้วยหิมะทั้งประเทศเลยจ้ะพี่น้อง คาดว่าปีนี้ จากนี้ไปฮอดคริสต์มาสฮอดปีใหม่ยังสิลงอีกหลายจ้ะ หิมะลงไวพร้อมปีนี้ จั่งใดก็ซอยเป็นกำลังใจให้ยายโดนัทแหน่เด้อจ้ะ อย่าถิ่มอย่าปากันไปไวเด้อ อยู่นำกันไปตลอดเด้อจ้ะ FC ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัท มื้อนี้ยายโดนัทเข้าไปเบิ่งช่อง YouTube ของเจ้าของเนาะจ้ะ เห็นมีเพิ่มเข้ามาอีก เป็น 162 63 แล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนจ้ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนร่ำๆรวยๆเฮงๆเด้อจ้ะ FC ทุกผู้ทุกคน ดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อจ้ะอากาศเปลี่ยนเข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศก็สิหนาวเย็นเนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า